บทความเรื่องเหตุที่ผู้หญิงมีมากกว่าผู้ชาย ก็บรรดาเพศทั้งสองนั้น เพศชายเป็นอุดมเพศ เพศหญิงเป็นหีนเพศ ฉะนั้น เพศชายย่อมอันตรธานไป เพราะอกุศลมีกำลัง เพศหญิงย่อมตั้งขึ้นด้วยกุศลที่เป็นธุระพล แต่เพศหญิงเมื่ออันตรธานย่อมอันตรธานไปด้วยอกุศลที่เป็นธุระพล เพศชายย่อมตั้งขึ้นด้วยกุศลที่มีกำลัง พึงทราบว่า ภาวะรูปแม้ทั้งสองอย่างนี้ย่อมอันตรธานไปด้วยอกุศล ย่อมตั้งขึ้นด้วยประการฉะนี้ พระอภิธรรมปิฎกธรรมสังคณี เล่มหนึ่ง ภาคสอง หน้าที่ สองร้อยสี่สิบสาม
สาเหตุที่ผู้หญิงมีมากกว่าผู้ชาย เพราะผู้ชายไม่เป็นสุภาพบุรุษ ไม่เคารพความเป็นชาย ดูหมิ่นผู้หญิง ผู้ชายจึงเกิดเป็นผู้หญิง ผู้หญิงกลับมาเกิดเป็นผู้หญิงที่ด้อยสภาพลงอีกเพราะเสื่อมกุศลธรรม